สวัสดีค่ะ วันนี้น้องต้นนะคะก็จะมาสอนทุกๆคนเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณจากภาพนะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ แล้วก็ต้องเอาจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะจำได้ไหมเอ่ยงั้นเดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะ
จำได้ค่ะมาเป็นนักเรียน
นักเรียนตอบด้วยอ่า เดี๋ยวคุณครูก็จะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะคุณครู
ไปนับจำนวนกลุ่มกันก่อนเลยค่ะจำนวนกลุ่มมีหนึ่งสองสามสี่จำนวนกลุ่มคือสี่นะคะ ก็เขียนสี่ค่ะ
ว้าว ง่ายจังเลยค่ะคุณครู
และจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มคือสองนั่นเองค่ะสี่คูณกับสองได้แปดค่ะ แค่นี้แหละค่ะการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณจากภาพ ไปดูจำนวนกลุ่มค่ะ
ง่ายจังเลยค่ะคุณครู
จำนวนกลุ่มมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านั่นเองค่ะจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มคือ เลขที่ออกสาม
คุณครูต้องนับให้ดูด้วยสิคะ
หนึ่งสองสามสามนะคะห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าค่ะ
โอ้โหคุณครู
จำนวนกลุ่มต่อไปค่ะจำนวนกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสามจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือหนึ่งนั่นเองค่ะสามคูณหนึ่งก็เท่ากับสามค่ะ อะไรคือหนึ่งก็จะเท่ากับตัวเดิม ต่อไปค่ะไปนับจำนวนกลุ่มกันเลยจำนวนกลุ่มมีหนึ่งสองสองค่ะจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่เดี๋ยววันนี้นักเรียนทำสักสิบข้อแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะคุณครู
ต่อไปค่ะข้อที่ 5 แล้วจำนวนกลุ่มก็คือ 1 2 3 3 ค่ะจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 7 ค่ะ 3คูณ7เท่ากับ 21 ค่ะ จริงจริงๆเลยเป็นหน้าต่อไปกันโอ้เดี๋ยวจำนวนกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าเลย ส่วนจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสามนั่นเองค่ะเก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด
อ๋อเดี๋ยวนี้คุณครูไม่ต้องท่องสูตรคูณแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคือทั้งบ่อยค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้คุณครูท่องทุกวันเลยใช่ไหม กว่าคุณครูจะจำได้
ท่องไปท่องมาน้องเป็นเพลงเหนื่อย โอเคตั้งใจเรียนกันต่อ
คุณครู คุณครูเยอะจังเลยค่ะ
ต่อค่ะจำนวนกลุ่มก็คือ
คุณครูพูดเยอะ
เอ่อจำนวนกลุ่มจำนวนกลุ่ม
พูดเยอะจนไอ อ่ะจำนวนกลุ่มค่ะ
จำนวนกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนั่นเองค่ะจำนวนสมาชิกก็คือหนึ่งสองสามสี่สี่ค่ะเจ็ดคูณสี่เท่ากับยี่สิบแปดนะคะ โอเคข้อที่แปดแล้วค่ะจำนวนกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะจำนวนสมาชิกก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าค่ะหกคูณห้าเท่ากับสามสิบโอ้ข้อที่เก้าแล้วจำนวนกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เก้าเหมือนกันเลยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดค่ะเก้าคูณแปดเท่ากับยี่สิบเจ็ดอุ้ย
คุณครูมั่วแล้วค่ะเก้าคูณแปดเท่าไหร่คะคุณครู
เจ็ดสิบสองค่ะเจ็ดสิบสองค่ะ
คุณครูพูดซะดังเลย โอเค เสร็จยังคะคุณครู
ข้อที่สิบค่ะ ยังไม่ได้ทำข้อที่สิบเลยนะคะ
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอคะคุณครู โอเค
ต่อค่ะจำนวนกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกค่ะจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะหกคูณหกเท่ากับสามสิบหกค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นักเรียนไปพักกินได้เลยนะคะ ถึงเวลาพักกลางวันแล้วค่ะ
โอเค ได้พักกี่นาทีคะคุณครู
อ๋อ พัก พักอืมประมาณห้าสิบนาทีค่ะ
โอเคค่ะ
เอาตามตารางที่ครูเรียนเลยเกิดโอเค
โอเคค่ะคุณครูขอบคุณนะคะคุณครู
โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะ